สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ Jackie Channel นะครับมาเปิดตัวกับหลังเกมลิเวอร์พูลถล่มตูลูสไป 5-1 นะครับ จริงๆแล้วผมก็มี YouTube Channel นี่สัก 7 ปีแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับก็มีเอาไว้ อย่างนั้นแหละนะครับงานมันก็ค่อนข้างยุ่งนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีช่วงว่างที่พอจะทำคลิปนำเสนอเรื่องอย่างก็คือก็อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ เรื่องของ กีฬาในบ้านเราเนี่ยเอาจริงๆนะฮะถ้าดูจากฟรีทีวีเนี่ยข่าวกีฬานี่แทบจะ มีบทบาทน้อยมากนะครับทั้งที่ประเทศเราก็อยากจะเป็นกีฬาอาชีพอยากส่งเสริมให้คนรักกีฬาดูกีฬาชอบกีฬา นะครับแต่ข่าวกีฬาเนี่ยบางวันมี 4-5 นาที 5-6 นาทีกระพริบตา เข้าห้องน้ำออกมาเอาไปไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับทาง Jackie Channel ที่ผมจะนำเรื่อง วงการกีฬาเรื่องประเด็นทั้งไทยและเทศเนี่ยมาพูดคุยกันมาแชร์ไอเดียกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะได้ ดูกีฬาก็แล้วกันนะฮะจากประสบการณ์ของผมเองนะในการทำงานเป็นนักข่าวกีฬาเนี่ย เป็นคอลัมนิสต์เป็นเยอะแยะไปหมดพิธีกรผู้ประกาศ บรรยายกีฬานะครับผู้วิเคราะห์เกมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะนำ มาร่วมพูดคุยกันนำประเด็นในแต่ละเรื่องมาถกกันนะครับก็เริ่มกันที่เบื้องหลังเกมลิเวอร์พูลกับตูลูสก่อนแล้วกันนะฮะก็ต้องบอกว่า JK 2.0 นะครับกับการที่จะพัฒนาทีมใหม่นะครับ ก็ใช้ชุด B เล่นอย่างที่ทราบกันดีนะครับก็เปิดตัวในระบบ 4-2 Diamond นะครับทั้ง back four ที่เอาลุคแชมเบอร์อดีตแชมป์ยูโร 19 ปีนะครับมาติปโกเมสเนี่ยเคลเฮอร์เฝ้าเสานะครับกัปตันเทรนต์กลางนี่กราเฟนแบกเอเลียตนะครับเอนโดและอีกคนหนึ่งก็คือเคอร์ติสโจนนั่นหมายความว่า4คนนี้ Diamond นะครับไม่ได้เล่น 4-3-3 หน้าคู่ก็โชต้ากับดาวินนูนเยสนะครับโดยกราเฟนแบกเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเบอร์ 10นะเป็นเหลี่ยมบนเล่นหน้าลายกองหลัง นะครับกองหลังคู่แข่งนะครับไม่ใช่กองหลังตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นบทบาทที่เราเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นแง่บวกที่เกิดขึ้นแน่นอนลิเวอร์พูลมาตรฐานเหนือกว่าเล่น high line defense ตูลูสมาระบบ 5-3-2 โค้ชคาร์เลสมาร์ติเนสชาวสเปนก็เล่นรับแล้วสวนแต่ว่าทีมตูลูสนี่ประธานสโมสรนี่เป็นอดีตผอ.กีฬาลิเวอร์พูลนะฮะ ดามิยงกอมเมลี่ก็เคยทำหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนอกจากลิเวอร์พูลก็มีมันจะมีสเปอร์อีกทีมนะฮะ เขาก็จะเล่นแบบนี้อันแน่นอนว่าลิเวอร์พูลก็ต้องดัน จุดแข็งก็แนวรุกลิเวอร์พูลการเข้าทำการโจมตีแดน3ก็ถือว่า ดีกว่าอยู่แล้วแต่ก็พอพลาดเนี่ย การเสียประตูจากลูก 1-1 เนี่ยมันก็บอกให้เห็นว่า การที่คู่แข่ง ตัดบอลได้หรือการที่ลิเวอร์พูลเสียบอลแดนบนแดน2ก็ตาม และเขาโต้กลับมากองหลังเนี่ยมันแน่นอนมันดันครึ่งสนามในพื้นที่มันเยอะ ถ้าข้างหน้าไม่ช่วยสกรีนให้เนี่ยไม่แย่งบอลกลับคืน กองหลังก็เหนื่อย พื้นที่มันว่างมันก็อีกครึ่งสนามนะคุณผู้ชมเพราะนั้นการหลุดเดี่ยวของดาริก้าก็แน่นอนยิงเข้าไปนะครับถ้าเจอทีมที่มีคุณภาพมันก็จะโดนมากกว่านี้จริงๆลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะเสียประตูมากกว่า1นะถ้าเราดูจากจังหวะที่ตูลูสได้โอกาสแต่โอเค การเข้าทำการโจมตีไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งลูกยิงของโชต้าที่หลบสี่เข้าไปนะครับลูกโหม่งของเอนโดลูกยิงของดาวินนูนเยสกาเฟนแบกที่เก็บตกจากจังหวะยิงชนเสาของดาวินนูนเยสแล้วก็โมซาร่าที่ลงมาช่วงโมซาร่าลงมานี่ ประมาณสักเกือบ20นาทีก็จะเป็น 4-3-3 นะครับกลับมาเป็น 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นการทดสอบทีมศักยภาพของทีมนะครับโดยเฉพาะ ทีมชุด2เมื่อลงเล่นไปแล้วดาวรุ่งที่ให้โอกาสนะครับทั้งลุคแชมเบอร์เองคาลัมสแกลลอนนะครับรวมทั้งแมคคอนเนลนะครับก็ได้โอกาสลงเด็ก 18-19 เหล่านี้ก็เป็นแนวทางการทำงานของโค้ชอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มองเห็นได้ชัดคือเกมรุกลิเวอร์พูล ค่อนข้างจะ ดุดันนะครับ ยิงไป5ลูกนะครับส่วนเรื่องของการเล่นเกมทั่วไปก็พื้นฐานนะครับนักเตะที่โดดเด่นแลนกาเฟนแบกกับบทบาทเบอร์8นะครับเป็นมิติที่ อาจจะดูแตกต่างจากจีนี่ไวนาดุมจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือว่ายุคที่มีฟาบินโยเป็นเบอร์8ที่คล่องนะครับ แล้วเล่นหน้าลายกองหลังได้ดียิงประตูได้ นะครับก็อีกฝั่งหนึ่งทางขวาก็อย่างที่เห็นครับโดมินิกโซโบสไลเขาก็จะเป็นของเขาแบบนั้นคล่องๆแล้วก็ทำประตูได้อันนี้เป็นมิติที่มันเพิ่มมานะครับและอายุก็ยังน้อยกาเฟนแบกต้องเล่นบอลบ่อยๆปีแล้วเล่นกับบาเยิร์นไป3นัด บางเกมเล่นแบ็คขวา นะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาเล่นกับลิเวอร์พูลต้องเล่นบ่อยๆ นะ match fitness จะต้องเล่นบ่อยๆแล้วก็เล่นให้เข้ากับระบบ ของเจอร์เก้นคล็อปเพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่เมื่อคืนที่เจอกับตูลูสที่ผ่านไปเนี่ยก็ เห็นได้ชัดว่ากราเฟนแบร์กก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์และก็เป็นอนาคตนั้นนี่ก็เป็นการทดสอบทีมศักยภาพของทีมที่จะต้องเล่น 3-4 ถ้วยพรีเมียร์ลีกเป้าหมายใหญ่นะครับยูโรปาลีกก็เป็นเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งซึ่งเจนคล็อปยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้นะครับกับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นแนวทางการทำงานของโค้ชแล้วก็เป็นบทสรุปที่ค่อนข้างจะน่าพอใจกับ3นัด9คะแนน คือรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแล้วมันก็ทำให้งานในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็เดินหน้าไปหรือกรณีที่อาจจะมีนักเตะบาดเจ็บติดโทษแบนอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีตัวที่คอยทดแทนนะครับอย่างเอนโดดูจากเกมนี้ก็อาจจะต้องรอเวลาที่จะเล่นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปก่อนนะครับก็คงจะต้องปรับตัวเนื่องจากว่าตัวเขาเองนี่เล่นกับสตุ๊ตการ์ทกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันคนละทรงกับลิเวอร์พูล เบอร์6เหมือนกันแต่เบอร์6ไม่เหมือนกัน ก็คือเบอร์ 6 เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าวิธีการเล่นรายละเอียดมันไม่เหมือนกันมันก็เลยต้องปรับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ได้จากลิเวอร์พูลถล่มตูลูส 5-1 ออกโมซาลาห์นี่ก็บอกว่าเป็นนักเตะที่ยิงประตูมากสุดในสโมสรยุโรปใน พรีเมียร์ลีกเลยนะในผู้เล่นที่มาเล่นในอังกฤษเนี่ยแซงหน้าเทอร์รี่องรีไปละ เทอร์รี่องรีนี่ 42 นี่ล่าสุดโมซาลาห์ยิงลูกที่5ลิเวอร์พูลเนี่ย ด้วยขวาเนี่ย ลูกที่ 43 นะฮะ ทั้งหมดนั้นก็เป็นประเด็นหลังเกมนะครับที่หยิบมาพูดคุยกับคลิปแรกนะครับลิเวอร์พูลชนะตูลูส 5-1 อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะนำเรื่องราวของกีฬาไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลนะครับมีทุกเรื่องที่เป็นประเด็นบอลไทยเนี่ยรออยู่นะฮะ กำลังสนุกเลยตอนนี้เห็นมีประเด็นข่าวมาเรื่อยๆแล้วก็กีฬาต่างประเทศอะไรที่เป็นแง่มุมที่น่าสนใจเรามาถกกันมาพูดคุยกันมาแชร์ไอเดียกันผู้ชมก็มีคอมเมนต์ด้านล่างอยู่แล้วผมก็จะมาตามอ่านดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าคลิปแรก ลิเวอร์พูลชนะตูลูส 5-1 นะครับเดี๋ยวพบกับคลิปต่อๆไปอย่าลืมนะครับ Jackie Channel Subscribe กดไลค์กดแชร์วันนี้สวัสดีครับ